สวัสดีครับ WolframAlpha ในคลิปนี้ เราจะนำมาช่วยในการคำนวณ เนื้อหานะคณิตศาสตร์ระดับม.ต้นนะ การกระจายพหุนามนะการแยกตัวประกอบพหุนาม นะการเขียนนะเศษส่วนของพหุนามในรูปแบบของเศษส่วนย่อย นะจัดรูปพิชคณิตนะแล้วก็แก้สมการ นะการกระจายก็นึกถึงคำสั่ง expand นะ แยกตัวประกอบ factor นะผลบวกของเศษส่วนย่อยก็ partial fraction นะ จัดรูปนะ simplify นะ แก้สมการหารากสมการนึกถึงคำสั่ง solve นะ แต่ว่าเอาแค่เนื้อหาระดับม.ต้นนะ ถ้านึกถึงคำว่า partial fraction นั้นนะระดับปริญญาตรีอาจจะนึกถึง integrate โดยแยกเป็นเศษส่วนย่อยนะ ในคลิปนี้เอาเนื้อหาแค่นี้ก่อนนะเอาระดับม.ต้นก่อน อันนี้ก็หน้าแรกนะ แต่ละคลิปจะมีหน้านี้เป็นหน้าแรกอยู่นะก็คือ เปิดคอมพิวเตอร์ นะไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ WolframAlpha นะหรือใครใช้งานบ่อยๆก็ หาวิธีที่สะดวกในการเรียกใช้โปรแกรมก็แล้วกันนะ บรรทัดในการรับคำสั่งนะ WolframAlpha จะมีอยู่บรรทัดนี้นะบรรทัดเดียว นะ ใช้ข้อความบรรยายในการสั่งงานนะใครพิมพ์ดีดเก่งๆก็ใช้ Math Input สัญลักษณ์คณิตศาสตร์ Alpha Beta มาที่คีย์บอร์ดส่วนขยายนะ ศึกษาเพิ่มเติมก็ไปที่ตัวอย่างประยุกต์ใช้งาน นะ อ่ะมาเริ่มคำสั่งกัน กระจายสูตรนะ เห็นไหมนี่คือผลคูณของพหุนามนะ การพิมพ์นะใช้คำสั่งแบบบรรยายนะ expand นะพหุนามนะ x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองลบบวก x ลบสิบสองนะคูณกับ x กำลังสองลบ x ลบสิบสอง อันนี้นะเวลาพิมพ์ก็ใส่วงเล็บคลุม ลบทิ้งด้วยนะพหุนามอีกชุดหนึ่งก็ผลคูณของ x ลบหนึ่งนะ x กำลังสองบวก เจ็ด x บวกสิบสอง คูณกับ x กำลังสองลบ สี่ x นะพอพิมพ์สูตรเสร็จแล้วก็ enter อันนี้เป็นการนะทบทวนสิ่งที่เราพิมพ์เข้าไปนะ กระจายเสร็จแล้วนะ อย่าลืมดูของแถมของ WolframAlpha นะ จะแถมกราฟแถมอะไรก็เลื่อนๆดู ในที่นี้ก็เน้นว่านะกระจายสูตรพหุนามก็ใช้คำสั่ง expand นะ x บวก y ยกกำลังสี่นะ ถ้านักเรียนม.ต้นคนไหนกำลังเรียนเรื่องการกระจายทวินามนะ a บวก b กำลัง n x บวก y กำลัง n ก็นึกถึงคำสั่งนี้ได้เลยนะ กระจายสูตรละ x กำลังสี่บวก สี่ x กำลัง สาม y นะอันนี้ก็มาจากสัมประสิทธิทวินามแหละนะ อันนี้คือ expand นะกระจายสูตร การแยกตัวประกอบพหุนามนะ บางคนก็นึกถึงนะหารสังเคราะห์ นะทฤษฎีบทเศษเหลือนะอันนั้นเป็นเนื้อหาทางทฤษฎี WolframAlpha เป็นเครื่องคิดเลข นะ เป็น เอ ไอ ของการคิดเลขนะ Factor นะอันนี้เลียนแบบคำสั่งของ Mathematica เลยนะพิมพ์แบบจำ format ของคำสั่ง Mathematica ได้นะ ก็จะเตือนทุกคลิปแหละนะ WolframAlpha นะเป็นเครื่องคิดเลขใช้ภาษาบรรยายเนี่ย พิมพ์คำว่า factor แล้วก็พิมพ์สูตรแล้วมันก็แยก factor ให้นะ นะแยก factor เสร็จแล้วนะ งั้นใครจะไปลองนะแยกตัวประกอบ ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ไปใช้หารสังเคราะห์นะหารสังเคราะห์เหลือพหุนามดีกรีสองก็แยก factor ธรรมดา ทำได้ทั้งนั้นนะ เครื่องคิดเลข WolframAlpha ช่วยในการเรียนการสอนนะ แล้วก็ตรวจสอบเฉลยกันของแถมอีกแล้วเห็นไหมสมการนะ y เท่ากับสูตรเนี่ย นะตัดแกน x ที่ไหนนะลบหนึ่ง นะสองลบสามแล้วก็สี่ วาดกราฟให้ดูด้วย นะ ภาษาตำราก็บอกจงหาค่าจงทำให้เป็นผลสำเร็จ นะ แล้วก็ไปดูเฉลยท้ายเล่มนะครับว่าจงทำให้เป็นผลสำเร็จคืออะไรนะ อันนี้ก็คือหารากที่สองของ สิบสามบวกสองคูณกับรูทสี่สิบนะ ถ้าใช้ Math Input ไม่เป็นนะก็พิมพ์ปกติอะนะ วงเล็บเปิด สิบสามบวกสองคูณสี่ สี่สิบยกกำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นะแต่ถ้าใช้ Math Input เป็นก็จะพิมพ์ได้สวยงามเหมือนกับ นะภาษาหนังสือนะ WolframAlpha นะไม่จัดรูปพีชคณิตแบ่งส่วนให้เห็นหรอกคำตอบคือ แล้วก็เช็คกับเฉลยกันนะ อันนี้ก็ใช้คำสั่ง simplify นะคำสั่ง simplify ใช้ได้มากกว่านี้นะ simplify พหุนามนะ simplify นะผลคูณได้ทั้งนั้นนะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างง่ายว่าคำว่าจงทำให้เป็นผลสำเร็จ ใช้คำสั่ง simplify นะ อ่ะมาทำโจทย์ข้อสอบกันสักหนึ่งข้อนะ ค่าของนะ อันนี้โจทย์ อันนี้คือพหุนามที่พิมพ์ไปตอนต้นนะนะแต่ตอนนี้ตัวเลือกเขาแยก factor เรียบร้อยแล้วนะ เราก็พิมพ์สูตรตัวเนี้ยนะเข้าไปใน WolframAlpha นะพิมพ์เข้าไปแล้วนะ factor นะเพราะตัวประกอบนะตัวเลือกทั้งสี่ตัวอยู่ในรูปของ นะตัวประกอบที่แยก factor แล้วนะ พิมพ์สูตรเข้าไปนะใช้ภาษาบรรยายนะ พอ factor ปุ๊บเนี่ยนะนี่แค่ทบทวนโจทย์นี่ factor เสร็จละ นะ เราก็เอาตัวนี้นะไปเช็คคำตอบได้ว่านะแต่ยังไม่ค่อยตรงตัวเลือกนะเพราะว่ามันแยกหมดเลย x บวกสี่ x ลบสี่ นะในตัวเลือกเขียนเป็น x กำลังสองลบสิบหกนะทำลอง เพราะฉะนั้นลบ หนึ่งแยกต่างหากนะหรือจะเขียนเป็นสิบหกลบ x กำลังสองก็ นะดูคำตอบให้ดีนะเช็คคำตอบให้ดี จงหาผลเฉลยของ สมการนะ เรียนตามหลักสูตรม.ต้นก็คอรนอของการบวก นะ เสร็จแล้วก็คูณไขว้แยก factor นะทำเสร็จแล้วมาเช็คคำตอบกันนะ อันนี้คือนะ simplify นะเอา สูตรทางด้านซ้ายมือมาจัดรูปก่อนนะ นี่คือเอาสูตรทางด้านซ้ายมือมาจัดรูปนะหนึ่งส่วนหกยังไม่ได้เอามาเนี่ย simplify ตัวนี้ออกมาแล้วนะนี่จัดรูปเรียบร้อยแล้ว นะ ตอนนี้การจัดรูปนั้นน่ะ WolframAlpha มันเป็นเครื่องคิดเลขเป็น เอ ไอ นะ มันก็นะพิมพ์ของที่นะผู้ใช้งานสามารถนำไปใช้ได้นะในในที่นี้พิมพ์ให้เห็นสามรูปแบบ มีอีกนะอย่าลืมเลื่อนจอภาพดู นะเราก็เลือกนำไปใช้งานตามความเหมาะสม โซนะ หารากของสมการนี้นะหมายถึงว่าเราย้ายทางด้าน ขวามือมาทางด้านซ้ายมือเป็นลบหนึ่งส่วนหกเห็นไหม นะ โซนะฟังก์ชันนี้นะ WolframAlpha มันรู้เองอะว่าให้แก้สมการตัวนี้เท่ากับศูนย์ นะหรือจะพิมพ์เท่ากับศูนย์แถมให้มันก็ได้นะ ได้คำตอบมาแล้วนะ x เป็นลบเจ็ดกันหนึ่ง นะอันนี้ก็คือหารากของสมการนะ ข้อสอบนะกำหนดนะหนึ่งส่วนสองคูณสาม หนึ่งส่วนสามคูณสี่นะ บวกหนึ่งส่วนสี่คูณห้าพจน์ทั่วไปสิ้นสุดที่นี้ ทางด้านนี้เป็นฟังก์ชันของ n ละ เท่ากับสองส่วนห้าจงหาค่า n นะ วันการจะหาตัวนี้เราก็หานะซิกมาผลบวกนะ ใช้แยกส่วนนะเป็นสองตัวลบกันแล้วก็เทอมหน้าลบเทอมหลังเหลือแค่หัวท้าย พอเหลือหัวท้ายก็จัดรูปพิชคณิตลองฝึกทำนะในคลิปนี้นะจะไม่ได้เฉลยแนวทาง วิธีจริงตามหลักสูตรนะ ประยุกต์เครื่องคิดเลขนะคลิปนี้ แนะนำการใช้ WolframAlpha นะ สิ่งของทางด้านซ้ายมือนะก็คือซิกมา k หนึ่งถึง n หนึ่งส่วน k บวกหนึ่งคูณ k บวกสองนะ แนะนำให้ใช้ตัว k นะเพราะว่าถ้าใครไปใช้ตัว i นะ เดี๋ยว WolframAlpha มันแถมให้ว่า i เป็นจำนวนเชิงซ้อนเกิดอะไรขึ้นนะ นักเรียนม.ปลายถ้าเจอจำนวนเชิงซ้อนก็ยังไม่งงเท่าไหร่นะถ้านักเรียนม.ต้นนะเจอจำนวนเชิงซ้อนก็จะเกินหลักสูตรไปนิดนึง เพราะการพิมพ์นะแนะนำเป็นตัว k นี่คือผลบวกทางด้านซ้ายมือนะ พิมพ์แค่นี้เห็นไหมไม่ต้องบอกมาหรอกว่าจะ simplify นะ factor expand แล้วก็ตาม มันจัดรูปให้แล้ว นะ ข้างล่างมีอีกยังมีของแถมอีกเยอะนะอันนี้เอาแค่ตรงไปตรงมาก่อนพิมพ์แค่นี้ มันหาผลบวกในเทอมของ n ให้แล้ว นะ ต่อไปนะ ซิกมาตัวนี้เท่ากับสองส่วนห้า จงหาค่า n นะมันหาค่า n ให้แล้วนะ n เป็นแปด เห็นไหมแก้สมการให้แล้วนะ จงหารากของสมการนะในคลิปนี้ก็เน้นชื่อของคลิปนี้อีกทีนะกระจายสูตรแยก factor simplify นะ หารากสมการนะ partial fraction นะเขียนเป็นผลบวกของเศษส่วนย่อย นะ อันนี้ก็ทำโจทย์ข้อสอบกันนะจงหารากของสมการ นะการพิมพ์นะ จะใช้ Math Input หรือใช้ภาษาบรรยายก็พิมพ์เลือกพิมพ์ตามถนัด นะ x บวก สาม เอ็กซ์ หารด้วยนี่ square root x กำลังสองลบเก้าอันนี้พิมพ์ผ่าน Math Input นะมีเศษส่วนมี root นะ เท่ากับสามสิบห้าส่วนสี่พิมพ์ถูกแล้วมันก็จะทบทวนโจทย์ให้ เสร็จแล้วก็หารากให้ด้วย x คืออะไร อันนี้ก็นะ จงแยก เศษส่วนพหุนามเป็นผลบวกของ พหุนามนะเศษส่วนย่อยนะจงแยกเป็นผลบวกของเศษส่วนย่อย ถ้านิสิตระดับปริญญาตรีก็เทคนิค integrate ละนะ แต่นี่ก็อยู่แค่ม.ต้นนะ เศษส่วนพหุนามแยกเป็นผลบวกผลต่างของเศษส่วนพวกนี้ นะ แต่เป็นเป็นข้อสอบจริงเขาก็ไปถามว่า a บวก b บวก c คืออะไรนะ ก็ยังไม่ได้พูดเทคนิคการหาคำตอบ a b c หรอกนะ คลิปนี้เน้นการใช้ WolframAlpha นะ พิมพ์นะ partial fraction นะจงเขียนเป็นผลบวกของเศษส่วนย่อย นะ option ก็คือนะถนัดพิมพ์เป็นภาษาบรรยายก็พิมพ์ตัวบนอย่าลืมวงเล็บนะ x กำลังสองบวก สิบหก x บวก สิบแปดนะ ไม่ไม่ต้องมี star หรอกเพราะว่า WolframAlpha มันฉลาดมันรู้ว่า สิบหกคูณ x ตัวหารนะ x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองลบ สิบห้า x ลบ สามสิบหกนะ จงแยกตัวนี้เป็นผลบวกผลต่างของเศษส่วนย่อย เห็นไหมแยกเรียบร้อยละ เสร็จแล้วเราก็เอาค่า a b c ไป นะ เติมคำตอบ ระบบสมการเห็นไหมคำสั่งโซนั้นนะสมการตัวเดียวก็ได้ระบบสมการก็ได้นะ root x บวก root y เท่ากับสิบ root ที่สี่ x บวก root ที่สี่ y เท่ากับสี่จงหาค่า x y นะ จงหาผลเฉลยนะอันนี้ก็สมการที่หนึ่งนะใช้ Math Input พิมพ์นะ อีกสมการหนึ่งก็นะใช้ Math Input พิมพ์นะ พิมพ์ไม่เป็นก็ x กำลังหนึ่งส่วนสี่ y กำลังหนึ่งส่วนสี่พิมพ์ปกตินะ x กำลังหนึ่งส่วนสองบวก y กำลังหนึ่งส่วนสองเท่ากับสิบ นะ อีกสมการหนึ่งนะจะใช้คอมมาก็ได้ลองดูนะ ทบทวนโจทย์เห็นไหมแล้วก็หาคำตอบ อันนี้ก็ใช้คำสั่ง solve นะ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้ทั้งนั้นนะ S ตัวใหญ่นะ S ตัวเล็กเนี่ย WolframAlpha มันฉลาดมันรู้นะ จงหาผลเฉลยของระบบสมการ x กำลังหกบวก y กำลังหกเท่ากับหกสิบห้า นะ x กำลังสี่ลบ x กำลังสอง y กำลังสองบวก y กำลังสี่เท่ากับสิบสาม นะ เราก็มานะ การเรียนการสอนนะฝึกทำนะ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบโดยใช้ WolframAlpha นะ ถ้ากำลังขึ้นไปแบบนี้อันนี้เป็นภาษา Math Input นะ ไม่ถนัดก็พิมพ์ปกติอันนี้ใช้ Math Input สมการที่หนึ่งพิมพ์เข้าไปละสมการที่สองพิมพ์เข้าไปละนะ แล้วก็คำแนะนำในการพิมพ์ดีดนะพิมพ์สูตรแบบภาษาบรรยายนะพิมพ์สูตรแบบ Math Input บันทึกคลิปหมายเลขสองให้ดูนะย้อนกลับไปดูคลิปที่สองเด้อ ทบทวนโจทย์ แล้วก็หาคำตอบ อันนี้คือ WolframAlpha คำนวณให้เรา นะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะนะ พิมพ์แบบ Math Input ก็ได้พิมพ์แบบนะภาษาบรรยายก็ได้คำตอบชุดเดียวกันแหละนะ อันนี้ Math Input นะ อันนี้ภาษาบรรยายนะ เหมือนกัน จงหารากของสมการเนี่ย อันนี้มันก็นะตอนสอบก็นะค่อยๆจัดรูปข้างล่างสุดกับเศษเป็นส่วนขึ้นมาด้านบนกับเศษเป็นส่วนแล้วก็แก้สมการ นะ แต่ถ้าเป็น WolframAlpha นะ พิมพ์นะเขียนเป็นภาษา นะบรรยายในกระดาษก่อนดีกว่านะแล้วค่อยๆพิมพ์นะ หรือถ้าอยากจะฝึกใช้ Math Input ก็ฝึกได้เลยนะ ตัวเนี้ยนะ เศษส่วนนะแล้วก็พิมพ์หนึ่งแล้วก็มาตัวล่างหนึ่งบวกแล้วก็ตามด้วยเศษส่วนนะใช้ตัวเนี้ยนะ สามสี่ ครั้งเดี๋ยวก็ได้สูตรนี่ นะอันนี้คือสูตรทางด้านซ้ายมือนะ ในแง่ของการเรียนการสอนนะเราก็ทยอยคิดตัวนี้ก่อนว่า simplify ดูก่อน นะ มันคืออะไรนะ จะใช้ simplify factor expand ลองได้เลยนะมันเป็นเครื่องคิดเลขลองดูว่าจะได้ตัวนี้ไหม นะ expand simplify เนี่ย factor ทดลองได้เลย อันนี้คือสูตรทางด้าน ซ้ายมือจัดรูปเสร็จละ จับมาเท่ากับเลยนะ มันก็แก้สมการให้ x คือบวกลบหนึ่งส่วนรูทสอง WolframAlpha นะนอกจากหาคำตอบของสมการแล้วนะยังหาเซตคำตอบของอสมการได้ด้วย นะ จงหาเซตคำตอบของอสมการนะ x กำลังสองลบ สาม x ลบ สี่น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นี่พิมพ์ปกติเลยนะภาษาบรรยาย แล้วก็ได้เซตคำตอบคือ x มีค่า นะ ระหว่างลบหนึ่งกับสี่นะช่วงปิดนะ งั้นก็ลองดูนะ ไม่มีเท่ากับนะมากกว่าดูซิว่ามันจะได้อะไรนะเพราะในคลิปนี้นะ เนื้อหาระดับม.ต้นก่อน expand factor simplify partial fraction แล้วก็ solve ห้าคำสั่ง นะก็ลองไปดูนะตามหลักสูตรแล้วก็ มาพิมพ์สูตรเนี่ยฝึกกัน นะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ